พิธีทำบุญอุทิศหาผู้วายชน เราควรจะอุทิศบุญกุศลในช่วงไหนของพิธี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีด้วยความเคารพนะครับ ท่านผู้ชมครับเข้าพรรษาหยุดกัน4วัน ไปทำบุญกันที่ไหนกันบ้างครับ <laughs> ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับแฟนรายการทุกท่านที่เดินทางไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆไม่ว่าจะเป็นนอกพื้นที่ในพื้นที่ ขอให้การเดินทางนั้นปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับและก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับขออนุโมทนาครับ เช่นเดียวกันครับหยุด4วัน 5 วัน <laughs> สำหรับข้าราชการนะครับ <laughs> หยุด5วัน แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับท่านผู้ชมครับตามปกติเนี่ย หยุดหลายๆวันอย่างนี้ผมก็มักจะเดินทางกลับไปบ้านเกิด นครไทยพิษณุโลกไปทำบุญเข้าพรรษาที่บ้าน แต่ปีนี้ครับไม่ได้กลับครับเพราะว่าได้รับเมตตาจากคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูน รวมทั้งจังหวัดลำปางบางวัดด้วยให้ไปช่วยปฏิบัติพิธีสนองงานของคณะสงฆ์นะครับนับว่าเป็นเมตตาของพระคุณเจ้าหรือว่าพระสงฆ์ที่ได้เมตตาต่อผม อย่างเช่นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันที่ 28 เป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง วันนี้ก็ได้ไปร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท ที่วัดคันธารามทุ่งอ้อสันปะตองท่านเจ้าวาดพระมหาบัณฑิตญาณเมธี จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทโดยมีผึ้งน้อยเบเกอรี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องของพระนะครับเดินทางมาจากที่ต่างๆในวันที่ 29 ก็วัดคันธารามทุ่งอ้อสันปะตองเช่นเดียวกันครับท่านพระมหาบัณฑิตจัดมหาทานมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ที่ว่าอย่างยิ่งใหญ่ก็เพราะว่า ท่านพระมหาจัดพิธีทำบุญถวายเทียนพรรษาจำนวน109คู่ครับท่านผู้ชม109คู่ ผมไปเห็นเทียนพรรษาท่านมาละท่านผู้ชมเมื่อเช้าตอนไปร่วมพิธีบวชพระเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเลย <laughs> เป็นบุญตาจริงๆ เป็นมหาบารมีจริงๆเป็นมหาทานจริงๆ เพราะว่าเทียนแต่ละเล่มเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่มาก ประมาณด้วยสายตาผมนี่แต่ละเล่มก็น่าจะประมาณสัก3 เมตร ผมว่าน้องทหารคนหนึ่งแบก1ต้นเนี่ยโอ้โหเอาการอยู่ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันหามแหละครับท่านผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าอยากจะไปร่วมทาน ร่วมถวายเทียนพรรษาก็เชิญนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ วันที่ 30 ทำบุญครบรอบวันถึงแก่กรรมพลเอกยุทธนาเมืองมั่งคั่งที่วัดเจดีย์หลวง วันที่ 31 ก็ต้องเดินทางไปที่วัดจองคำอำเภองาว จังหวัดลำปางเพราะวันที่1เนี่ยในภาคเช้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมงคลวัชโรดมพร้อมกับคณะลูกศิษย์ จัดพิธีบวงสรวงนะครับท่านผู้ชม ในภาคของช่วงเย็น ก็จะมีพิธีจุดเทียนมหามงคล ไม่ทราบว่าจำนวนกี่เล่มนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ต่ำกว่า100ทราบว่าก่อนจะมีพิธีจุดเทียนก็จะมีพิธีไหว้ครูและก็จุดเทียนมงคล นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นมหาบุญอีกบุญหนึ่งเลยทีเดียว แฟนรายการท่านใด อยู่ในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางหรือว่าทราบข่าวการทำบุญของหลวงพ่อ ก็เชิญไปร่วมอนุโมทนาและร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่าท่านใดไม่สามารถจะไปร่วมได้ก็ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ร่วมกันนะครับนี่ก็คือภารกิจที่จะต้องไปสนองงานคณะสงฆ์ในช่วงของวันหยุด5วันนี้นะครับ มาถึงประเด็น ที่ จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือว่าหรือว่าในคลิปนี้ก็คือว่า แฟนรายการท่านถามมาว่า พิธีทำบุญอุทิศ ให้กับผู้ตายเนี่ยอาจจะเป็นทำบุญ7วัน50วัน100วันหรือว่าครบรอบวันเกิดก็ตามทีเนี่ย เราจะกล่าว อุทิศบุญกุศล ต่อจากการกล่าวคำถวายภัตตาหาร ต่อด้วยคำอุทิศบุญกุศลได้ไหมนะครับนี่คือความสงสัยของแฟนรายการ ก่อนที่เราจะไปคุยกันในประเด็นนี้ เรามาดูลำดับขั้นตอนของพิธีทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชนก่อนว่ามีลำดับขั้นตอนพิธีอย่างไรนะครับแล้วเราค่อยไปคุยในประเด็นที่ว่าเราควรจะกล่าวคำอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนช่วงไหนครับท่านผู้ชม เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะเริ่มพิธีด้วย 1. จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย 2. กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย 3. กราบพระ 4. อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล 5. สมาทานศีล 6. พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ บางแห่งมีการอาราธนาบางแห่งก็ไม่มีอาราธนานะครับ 7. เทียบภัตตาหารเครื่องไทยธรรม 8. กล่าวคำถวายมะตกะภัตตาหาร 9. ประเคน 10. พระสงฆ์อนุโมทนา 11. อุทิศบุญกุศล 12. กราบลาพระรัตนตรัย 13. นิมนต์พระสงฆ์ฉันภัตตาหาร 14. ส่งพระสงฆ์กลับวัด เป็นอันเสร็จพิธี นี่คือลำดับขั้นตอนของพิธีทำบุญอุทิศหาผู้วายชนนะครับท่านผู้ชมครับ คำถามคือว่า เราจะอุทิศบุญกุศลตอนไหนล่ะ 1. กล่าวต่อจากคำถวายมตกะภัตตาหารเลยได้ไหม ก็ตอบกับท่านผู้ชมว่าไม่ได้ เพราะคำถวายภัตตาหาร ไม่ใช่คำอุทิศบุญกุศลครับ ข้อ 2 ถ้ากล่าวต่อจากคำถวายภัตตาหารไม่ได้เราจะกล่าวตอนไหน ผมมีคำแนะนำว่า หลังจากพระให้พรเสร็จแล้วหรืออนุโมทนาจบแล้วเราจึงค่อยกล่าวคำอุทิศบุญกุศลครับ นี่คือคำแนะนำผมนะครับท่านผู้ชมว่าควรจะกล่าวตอนนี้ เช่นหลังจากที่พระคุณเจ้าให้พรเสร็จเรียบร้อย ปุ๊บท่านผู้ชมครับเราก็กล่าวคำอุทิศบุญกุศลเลยครับ คราวนี้ปัญหาตามมาก็คือว่าแล้วเราจะกล่าวคำอุทิศบุญกุศลอย่างไรดีล่ะนะครับใช่ไหมครับท่านผู้ชมหลายท่านก็พะวงตรงนี้กังวลตรงนี้ อาจารย์ผมจะกล่าวยังไงดีผมกล่าวไม่ค่อยเป็น <laughs> ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ดังนั้น ผมก็เลยทำเป็นตัวอย่างคำกล่าวอุทิศบุญกุศลนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างกรณีศึกษาท่านผู้ชมก็ลองนำไปพินิจพิจารณาดูครับว่า เหมาะสมไหมหรือว่ายังขาดอะไรตรงไหนจะเสริมเข้าไปให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หรือว่าท่านผู้ชมบอกว่าที่บ้านเนี่ยนิยมกล่าวแบบนี้ ก็เอามานะครับท่านผู้ชมส่งมาให้ผมนี่แหละ <laughs> หรือว่าจะมาเผยแพร่ในช่องรุ่งสารดีนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเป็นธรรมวิทยาทานร่วมกันเพื่อให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่มีตัวอย่างคำกล่าวได้นำไปใช้นะครับ ตัวอย่างคำกล่าวของผมที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็คือ เมื่อให้พรจบปุ๊บนะครับท่านผู้ชมเราก็กล่าวคำอุทิศบุญกุศลเลยครับ รัตนัตยานุภาเวนะ ปุญญานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่เจ้าภาพ นาย นาง พร้อมกับญาติพี่น้อง ท่านที่เคารพนับถือ ได้บำเพ็ญทานบารมี ด้วยการถวายภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยธรรมในครั้งนี้ ขออานุภาพแห่งบุญเหล่านั้น จงเป็นสำเภาทอง รองรับเอาดวงวิญญาณของ ผู้วายชน ได้มารับทราบ รับปัตตานุโมทนามัย และจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ได้กระทำในครั้งนี้ด้วยเทอญ และขอให้วิญญาณ ของผู้วายชน จงไปสถิตเสวยในอุดมสุข ในทิพยวิมานสุคติสถานสัมปรายภพ บันดาลให้ประสบอิทธวิบูลย์มโนญผลสมบูรณ์จงทุกประการเทอญ ขออัญเชิญเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญเทพเทวาทุกแห่งหน โปรดมารับดวงวิญญาณของท่านไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ทำจงนำไป เชิญไว้บนปรางมาศปราสาทสวรรค์ เกษมสันสิ้นทุกข์สุขสดใส เกษมสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย ลุสุดท้ายสู่สวรรค์นิพพานเทินสาธุลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันเป็นอันเสร็จพิธี นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวอย่างคำกล่าวอุทิศบุญกุศลที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้นะครับว่าการอุทิศบุญกุศลเนี่ยควรจะกล่าวตรงไหนใส่ตรงไหนสำหรับผมนะครับแนะนำว่าควรจะอุทิศบุญกุศลหลังจากที่พระให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือพระอนุโมทนาจบเรียบร้อยแล้วผลเกิดขึ้นแล้วเราจึงอุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากผลที่เราทำนี่แหละครับไปหาผู้วายชนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมีความสงสัยประเด็นใดหรือว่าจะเพิ่มเติมในประเด็นใดนะครับก็ด้วยความยินดีนะครับแต่ว่าขอความกรุณาท่านผู้ชมหรือผู้ที่แวะเข้ามาชมช่องว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบไปที่สุดแล้วครับไม่มีอะไรมันดีที่สุดทุกที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมเรามาหาจุดร่วมกันเพื่อความสมบูรณ์ของพิธีวันนี้ครับรุ่งสารดีลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรท่านผู้ชมกรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ